ต้องบอกว่าทำเอาฮือฮาไม่น้อยนะคะ เมื่อคุณแพรรี่ไพรวัลย์อดีตพระนักเทศน์ชื่อดังในโลกออนไลน์ ได้โพสต์ภาพตนเองในโลกโซเชียลนะคะ หลังศัลยกรรมแทบทั้งใบหน้า งานนี้ทำเอาชาวบันเทิงนะคะ เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นว่าออกจากวงการบันเทิงไปเข้าวงการศัลยกรรมนี่เอง เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้นะคะทำเอาหลายๆคนเนี่ยต่างตกอกตกใจ แล้วก็เสียดายกันเป็นแถวนะคะ เมื่อจู่ๆคุณแพรรี่ไพรวัลย์นะคะ อดีตพระนักเทศน์ชื่อดังในโลกออนไลน์ ได้โพสต์ Facebook ประกาศอำลาจากวงการบันเทิงนะคะ โดยเธอนั้นก็ได้ระบุข้อความว่าจากปลายปีนี้นะคะ คงจะไม่ได้เห็นในบทบาทของหน้าที่นักแสดงและพิธีกรตามรายการต่างๆอีกแล้ว ก่อนที่ในเวลาต่อมานะคะ จะทำเอาชาวเน็ตตกอกตกใจไปตามๆกันอีกครั้งหนึ่ง หลังคุณแพรรี่ไพรวัลย์นะคะ ได้โพสต์ภาพตนเองออกจากห้องผ่าตัดนะคะ หลังจากเธอนั้นเนี่ยได้ทำการปลูกผม โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า เริ่มปลูกผมตั้งแต่เที่ยงวัน ได้ออกจากห้องผ่าตัดตอนตีหนึ่ง อาจารย์หมอบอกว่าเป็นเคสที่ยากมาก แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ หมอสู้ชีวิต คนไข้ก็สู้ชีวิต ใช้กราฟผมไปทั้งหมดเกือบ 6,000 กราฟ ช่วงนี้งดติดต่อและรับสายโทรศัพท์ชั่วคราวนะคะ และงานนี้ค่ะ คุณแพรรี่ไพรวัลย์ก็ทำเอาโซเชียลฮือฮาอีกครั้งนะคะ เมื่อเธอนั้นได้โพสต์ภาพตนเอง หลังผ่าตัดศัลยกรรมใบหน้า บอกเลยว่างานนี้แววสวยมาเต็มนะคะ หลังเธอนั้นก้าวเข้าสู่วงการศัลยกรรมอย่างเต็มตัว ซึ่งงานนี้นะคะ คุณแพรรี่ไพรวัลย์ก็ได้ระบุข้อความว่า ทุกอย่างเรียบร้อยดีค่ะ กราบขอบพระคุณอาจารย์หมอจำรูนมากๆเลยนะคะสำหรับจมูกและคางอันใหม่ ขอบคุณ Century Health Clinic โดยพี่หมอนกที่ดูแลดิฉันเป็นอย่างดีค่ะ ท่ามกลางคนบันเทิง ที่เข้ามาระบุข้อความว่าออกจากวงการบันเทิงเท่ากับเข้าวงการศัลยกรรม ขอให้ปังๆนะคะ ขอให้หายไวๆนะคะ งานนี้นะคะ ใบหน้าของคุณแพรรี่ไพรวัลย์หลังผ่าตัดศัลยกรรมเสร็จเนี่ย จะสวยขนาดไหน ทีมข่าว TNews บันเทิงจะรีบอัปเดตให้ทราบภายในทันทีค่ะ